สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอลันดิจาวาสกี้และนี่คือเกม ESCAPE FROM THE ASYLUM ครับผม ตอนนี้เรามาอยู่โรงพยาบาลบ้าแล้วนะ ก็สาเหตุสืบเนื่องมาจากว่าที่มันเป็นอย่างนี้เป็นเพราะว่า เพราะยาบ้ามันเรียกว่ายาม้า โรงพยาบาลบ้ามันก็เป็นโรงพยาบาลม้า และให้ม้ารักษาคนมันก็เลยเป็นกันซะอย่างนี้ไง <laughs> ก็เลยเป็นบ้าไปหมดเลย <laughs> เพราะม้ารักษาคน <laughs> ล้อเล่นครับผม ก็คือในเรื่องนี้คือจะเป็นประมาณว่า กระแสไฟฟ้าของในโรงพยาบาลบ้ามันเกิดขัดข้องขึ้นมา แล้วก็ทำให้พวกไฟฟ้าประตูพวกอะไรงี้ที่กักกันของพวกคนไข้นะ เกิดขัดข้อง แล้วพวกคนไข้มันก็หลุดออกมา แล้วมันก็มาอาละวาด แล้วมันก็จะมาเล่นงานเรา มันจะทำลายเรา <laughs> ดูสภาพแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นเหมือนโรงพยาบาลร้างนะ มันไม่น่าเป็นคนอยู่ได้นะ คือที่ว่าสาเหตุที่ผมแบบอารมณ์ดีนี่ก็คืออะไรป่ะ เป็นเพราะว่าตอนแรกๆผมได้ subscribe 8 ตอนนี้มา 9 แล้ว ดีใจ <laughs> ไม่เคยได้ ถ้า 10 เมื่อไหร่ปั๊บนี่คือเลยแจ๋วเลย เพราะว่าผมแบบว่า ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จของผมแล้ว แรกๆผมก็ตั้งเป้าไว้ 10 แหละ แต่ถ้า 11 12 เมื่อไหร่ ถือว่าผมมาไกลแล้ว คงต้องทำแม่แหละ ทำแบบต่อไปแบบยาวเลยอะทำต่อเนื่องไปเลย เพราะว่าสำหรับคนอื่นนะอาจจะแบบว่าอาจจะเป็นซับแบบนิดเดียว แต่สำหรับผมถือว่าตั้ง 9 ซับนะ เราไม่ได้มองว่าเป็นแค่ 9 แค่ 9 ซับนี้ เราไม่มองว่าเป็นแค่ 9 ซับ เรามองว่าเป็นตั้ง 9 ซับ ระวังก็แค่กับ 9 มันความหมายคนละอย่างกันใช่ไหม แล้วก็ดีใจนะ <laughs> โอเค เราคุยเรื่องส่วนตัวของผมมามากพอละ เดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่านะครับ <laughs> ดีใจ ดีใจวันนี้ โอ้โห ดีใจมากเลย <laughs> เอาแล้ว อุ้ย เออ เต่า สร้อยคอ ฟุต กบ หมา สภาพนี้ไม่น่าคนอยู่ได้นะเนี่ย เละ หมาจะมาเห่าอะไรแห่งนี้ข้างนอกนะ ตีหนึ่งแล้ว มาอย่างนี้ ไปเฮ้อะเอาไปที่อื่นก่อนก็ได้ นี่ไง สร้อยคอ เออ อุ้ย ไอเด็กเปรถ เตา เตาเอานี่กบได้ละ เตาตาเตาตอเตาหลังตุง เตาเตาเตา เตาไม่มีสี่ขา ไม่ดิถ้าอยู่โรงพยาบาลมาต้องร้องเพลงล้างมือบ่อยๆเตาเลยแค่เตา ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ <laughs> สักนิดทำไมถึงล้างมืออยากจะรู้ เต่าอยู่ไหนอะเต่า เต่ามันมีสี่ขา <laughs> อืม โอ้ตีสี่แล้ว เต่า เต่า ฮัลโหล อุ้ยสวัสดีจ้า เต่า เต่า อุ้ย รู้สึกว่าผมดีใจนี่ผมจะไม่ค่อยกลัวเลยนะ <laughs> อืม เบสบอล แกปเลอร์ ตักแก่ โอ้เต่าอยู่นี่เองโอ้ตายอะ ตอนไม่ได้หา ดันหาเจอแต่ไอตอนที่หามันหาไม่เจอ มีบทสวดเหรอ โอ้ยขนลุกอ่ะ เบสบอลเอาไม่ใช่ไม้เหรอะลูกดิ เด็กเปรถอย่าเพิ่งมานะเปรถ อุ้ย ขนตาสวยนะ โอ้นี่ไงอยู่นี่ ฟรุต ฟรุต ฟรุตฟรุตอยู่ไหนฟรุต ตี 4แล้วอ่ะ เกลียดที่สุดเลยนี้ โอ้ยขนลุกเลยนี้ โอ้ยยังต่ออีก จะได้กีตาร์ เร็วฟลุตอีกหนึ่งเอง นี่ไง โอเคผ่านละ อุ้ย <sighs> หมดละ เล่นครบทุกภาคแล้วทีนี้ <laughs> ทุกอย่างมันเป็นความผิดของดีเคท <laughs> เอ้ย โอ้ภาคนี้ถือว่าผมขนลุกอะนะไอ้ขนลุกไม่แล้วขนลุกตรงแม่ชี <laughs> โอ้ย บ้าจริง ก็ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็เล่นครบทุกภาคหมดภาคแล้วมั้งถ้าหากมันมีภาคต่ออีกผมก็คงจะเล่นอีก ก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนฝูง